แต่ดีนะกูอะมีรายได้พิเศษเว้ย
เฮ้ย อะไรวะ ทำไมไม่บอกกูบ้างวะ
ถ้ากูบอกไป มึงจะทำหรือไง
กูทำได้หมดแหละ แต่ว่าบอกกูหน่อย นะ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 
เฮ้ย เอาหัวเนี่ย กูไปเอากับกระเทยมา
อ๋อ เอากับกระเทย ฮะ ไอ้ฮากู กูนึกว่ามึงเกลียดกระเทยซะอีก
โอ้ยเดี๋ยวนี้อะไรได้เงินกูก็ทำทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวนี้พวกกระเทยแม่งรวยจะตายมึงไม่เห็นหรอ
เออ ก็จริงว่ะ แล้วแล้ว แล้วมันต้องทำยังไงบ้างวะ
ก็อย่างเช่นถ้าบางครั้งมึงรับงานใช่ปะ
เออ
ถ้าแบบรับงานปกติอะก็ลุกบ้างบ้างสลับกันไปว่ะ
มึง มึงให้กระเทยเอาตูดมึงเหรอ เฮ้ย อยากลองว่ะ
อ่ะเฮ้ยโอเคถ้ามึงไหนๆมึงเห็นด้วยกับกูแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันถ้ามึงอยากมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมจากกูใช่ปะ
อืม
ต้องให้กระเทยเลี้ยงเว้ย
เออว่ะ
กระเทยอ่ะเวลามึงอยากได้อะไรมันจะพุ่งให้มึงสุดตัวเลย
เออ ก็จริงว่ะ เป็นไรของมึงเนี่ย
เปล่า เผาๆหน่อยพวกมึง พวกมึงพูดอย่างกับว่ากระเทยเป็นตู้ เอ ที เอ็ม อย่างนั้นแหละ
ก็มันจริงที่หวายมาร์คกดเงินปุ๊บออกเงินปั๊บกดปุ๊บออกปั๊บกดปุ๊บปุ๊บออกปั๊บปั๊บเป็นไงล่ะโว้ย
เออ
ทุเรศว่ะ
<laughs>
ทำไมมึงเป็นผัวกระเทยหรือไงถึงเดือดร้อนแทนมันนางจังอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย มึงสองครั้งแล้วนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวรเอ้ย
เอาเสียมา
ไอเด็กที่ไอ้ชายใช้ไปส่งของอ่ะมันดันเอาของกลางไปให้กันกับตำรวจแล้วอีกสักหน่อยมันก็จะสาวมาถึงกูผมขอโทษครับป๋าผมขอโทษครับเออเออเออ
ตายปะวะ
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไปจัดการไอ้เด็กนั่นมึงต้องไปจัดการไอ้เด็กนั่นให้กันกับกู
ใครนะครับ
ก็ไอ้เด็กที่ไปส่งของไง
เด็กอนุบาลน่ะเหรอครับป๋า
เออสิวะ
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจก็เดินมาถึงอันนี้ ฟางเส้นสุดท้ายตอนตะวันบ่ายคอยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่าเด็กตาดำดำศรัทธาไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภาคภูมิใจก็เดินมาถึงวันนี้เด็กโชคร้ายเขาเห็นนายซื้อขายกัญชา นายมองแล้วส่งสายตาฉันภาวะใจตกลงตีนไปตายซะเถอะหันปืนเข้าหาหัวนายเหนียวไกลแล้วฉันโล่งใจได้กลิ่นไอของความดีงามฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันลืมเลือนศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภาคภูมิใจก็เดินมาถึงวันนี้นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจว่าฉันยังเป็นมนุษย์หัวใจลอยล่อง ไปแสนไกล ขอตกตาย ด้วยมือตัวเอง ฝากผู้รับใช้นายเป่าหัวผู้ความทางด้านนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก็เลยถึง วันนี้